สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาท่านมาที่ร้านกาแฟ บอลลูนค่ะ อยู่เลยเขาชนไก่มาหน่อยค่ะ จะให้ชมบรรยากาศค่ะ ภาพจะสั่นหน่อยนะคะเพราะเดินค่ะ นี่ตรงนี้สวยงามค่ะ เรามีให้เซลฟี่กันนะคะ นี่ สวยงามค่ะ นี่ ตรงนี้คือร้านกาแฟค่ะ บอลลูน เราจะพาท่านไปชมสถานที่เซลฟี่ได้นะคะ นี่สวยงามค่ะ จำลองมาจากเมืองนอกเลยนะคะ เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แต่สาลินีเขาไม่เคยไปหรอกค่ะ ดูในการ์ตูนค่ะ เห็นไหมคะ แวะชวนชิม กาแฟร้านบอลลูน เลยเขาชนไก่มาหน่อยหนึ่งอยู่ทางซ้ายมือ นี่นะคะ อ๋อเขาเรียกว่าแถวนี้เขาเรียกโป่งปัดค่ะ นะคะสวยๆนี่มา สวยงาม ตามด้วยดอกกุหลาบจำลองค่ะ เซลฟี่สวยมากนะคะ นี่นะคะ นี่แต่มันก็ไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่แล้วนะคะ ดอกจริงค่ะปลอม ดอกปลอมจริงนะคะ เนี่ย เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ตามด้วยดอก ทิวลิปค่ะทิวลิป เนี่ย เห็นไหมคะ ดอกทิวลิป สวยงามค่ะน่าเซลฟี่ค่ะ นี่ก็เป็นทางบันไดนะคะ ขึ้นไปเซลฟี่ได้นะคะเนี่ย สวยงามค่ะ ดอกกุหลาบจำลอง นี่ค่ะม้าลายค่ะลายจริงๆ สวยค่ะหน้าเซลฟี่ อยู่ริมถนนนะคะนี่ป้ายอย่างนี้นะคะป้าย แบบนี้ นี่ สวยงามนะคะ นี่ม้าลายค่ะม้าลาย ดูใกล้ๆสวยนะคะเนี่ย ผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะชิมนะคะร้านกาแฟบอลลูนค่ะ อาหารก็มีนะคะ ผ่านมาทางนี้บังเอิญง่วงนอนหรือหิวแวะได้นะคะ ร้านกาแฟบอลลูนค่ะ อยู่ริมถนนค่ะ มองมาทางซ้ายมือค่ะ แถวนี้เขาเรียกว่าโป่งปัดค่ะ เราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะคะ